สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาครับผมวันนี้ตู้เพิ่มอากาศมาไปที่เรียบร้อยอีกหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับคู่เทพเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีอีกหนึ่งตู้ครับคิดว่าน่าจะเป็นอีกสักคู่หนึ่งนะผมคู่เทพคู่กับคู่รองนะครับก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นคู่ไหนคิดว่าส่วนตัวน่าจะเป็นอควากับตัวของ Darkness นะครับผมคิดว่าคู่นี้นะต้องรอดูแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่รอตู้อยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของเซตวิ่งจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วบอสอีเวนต์ raid ก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโดยในเซตวิ่งนะครับผมโอ้โหเมื่อวานหรือสองวันที่ผ่านมานี่คือดราม่ากันหนักมากนะครับผมสำหรับคะแนนนะครับ top ร้อยที่มีคนหนึ่งเนี่ยคะแนน bug แบบพรืดพรืดพรืดตามนี้นะครับผมโอ้โหแบบว่าติดกัน ยี่สิบแปด ลำดับตัวเกมพอปิดไปก็ไปแก้ให้เรียบร้อยแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยเขา reset คะแนนให้ใหม่หมดเลยโดยทำเหมือนว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยไม่เคยวิ่งมาก่อนเลยนั่นเองนะครับผมและก็ไม่ได้คืนขนนกที่ใช้วิ่งไปทั้งหมดด้วยนะครับไม่ได้คืนเป็น ruby ไม่ได้คืนเป็นขนนกอะไรเลยทั้งสิ้นใช่แล้วก็เลยเกิดดราม่านี้ขึ้นผมซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินเรื่องไปเรียบร้อยนะเห็นมีส่งแจ้งนู่นแจ้งนี่กับทางตัวเกมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รอตัวเกมจัดการละกันนะผมคิดว่าตัวเกมนี้ค่อนข้างที่จะยุติธรรมระดับหนึ่งเลยนะผมน่าจะคืนเป็นขนนกทั้งหมดกลับมาให้นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงกันว่า จี เอ็ม เขาจะตัดสินใจยังไงสำหรับทางญี่ปุ่นผู้พัฒนาเนะว่าเขาจะแก้ปัญหานี้แบบเฉียบขาดอย่างไรนั่นเองเนาะแต่คลิปนี้ครับผมใครมีปัญหาพบเจอปัญหาเกี่ยวกับ พี วี พี หมุนเวียนในเดือนธันวาคม konosuba นี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าผมมีวิธีมาแนะนำมี trick มานำเสนอให้เพื่อนได้รับฟังกันผมจากที่โอ้เคยแพ้ตุ้มแบบนี้นะโอ้โหตีเท่าไหร่ก็แพ้รับเปลี่ยนมาเป็นชนะแบบนี้ได้เลยนะผมบอกได้เลยว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือแน่นอนนะครับผมสำหรับการเล่น พี วี พี หมุนเวียนและคุณจะสนุกขึ้นกับ พี วี พี นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนรับชมกันครับคลิปนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับร้าน MARU SHOP หนุ่มร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกราคาดีคุ้มค่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับผมใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆหรือแพ็กเกจ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ก็ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับหรือถ้าทางเพจ Facebook ติดต่อไม่ได้ก็ add ไลน์ไปที่ตามนี้เลยนะครับผมนะก็ไปจัดกันได้เลยนั่นเองนะครับผมมาครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับ stage พี วี พี หมุนเวียนธาตุไม้รอบนี้กันเลยว่าโดยปกติเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเดือนที่แล้วมีปัญหาเพราะว่าเป็นเสาธาตุไฟถูกต้องไหมครับผมที่ทำ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงปล่อย Ranger มาอาจจะยืนไม่ค่อยอยู่กันสำหรับคนที่ ไอ ดี ยังไม่ได้มีตัวดีมากอะไรมากยังไม่ได้ปั้นมาลีกสูงมากหรือยังอยู่แบบลีกทองลีกเงินเนี่ยมันจะเล่นยากกันนิดนึงแต่เดือนนี้พอไม่ใช่เสา damage ปุ๊บผมคิดว่าเออมันน่าจะไม่มีอะไรมั้งเสา damage ก็ไม่มีแล้วก็เป็นเสา nerf Ranger status ธรรมดาพวกอัตราใช้ skill โน่หรือว่าความแม่นยำ skill ของธาตุไม้หนูสำหรับคนที่ใช้ Ranger ที่ไม่ใช่ตรงกับธาตุไม้พอเข้าไปยืนในเสาเนี่ยอัตราใช้ skill จะลดลงนะผมรวมกระทั่งถึงแม่นยำ skill ด้วยนะครับนะแต่ว่าปรากฏว่าเฮ้ยมันมีผลนะครับผมสำหรับเดือนนี้เนาะมีผลแบบมีผลมากเช่นเคยครับผมแล้วก็ทำให้เห็นได้เลยว่าโอ้โห ปัญหาการเล่น PVP หมุนเวียนรอบนี้ก็หนักหน่วงเหมือนเคยเหมือนกับเดือนที่แล้วเลยไม่ต่างกันแค่คนละปัญหานั่นเองแต่บทสรุปก็คือเล่นแพ้เยอะเหมือนเดิมผมตั้งรับก็เหมือนจะแพ้เยอะขึ้นด้วยนะครับไม่เหมือนเดือนที่แล้วเนอะคือบุกเนี่ยทีมบุกเกมบุกเนี่ยเราเล่นได้แย่นะผมและเกมรับเราเล่นได้ดีใช่ไหมแต่รอบนี้เหมือนว่าเกมบุกเราก็แย่เกมรับเราก็แย่นะครับผมฉะนั้นแล้วผมมานำเสนอ trick ดีๆกันให้รับฟังกันนั่นเองนะครับผมอันดับแรกเลยไม่ว่าจะบุกหรือจะรับนะครับผมสำหรับ stage PVP หมุนเวียนไม้รอบนี้นะแนะนำเลยนะครับว่าต้องใส่ตัวชนมาให้เยอะมากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับอย่างเช่นเราอนุบิสเป็นต้นเซลลี่กระต่ายนะผมนาฬิกาปู่โน้นหรือว่าบาวยมทูตแล้วก็ตัวของเอเลนนะครับหลักๆเลยคือตัวที่ทำเกมหลักจะเป็นเอเลนนะครับผมใครมีนี่ถือว่าโชคดีไปก็สบายไปเปาะหนึ่งแต่ถ้าใครไม่มีหาตัวชนมาเยอะครับสักสี่ตัวเป็นอย่างต่ำครับจะช่วยทีมได้ดีมากแล้วก็แนะนำได้นะครับผมตัวบราวยมทูตเนี่ยไม่อยากให้ใส่มาในทีมเพราะว่าสำหรับ PVP หมุนเวียนในรอบนี้เฉพาะอาทิตย์นี้เนี่ยพอใส่เข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยผมไม่ได้ออกใบไม่ได้ออกอะไรเลยครับแล้วก็โดนฆ่าค่อนข้างจะง่ายด้วยเพราะว่าลำแสงอีกอันนึงเนี่ยมันเป็น buff ธาตุแสงนะผมไม่ได้ buff ธาตุมืดแต่อย่างใดครับทำให้ Ranger ธาตุมืดเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอครับผมแล้วก็การใบเนี่ยไม่ค่อยได้ช่วยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่เพราะว่า map มันสั้นด้วยครับสำหรับ PVP รอบนี้นะครับผมใช้แล้วเนี่ยแนะนำว่าเอาตัวชนได้ทุกตัวเลยนะครับผมยกเว้นบราวยมทูตเนาะตัวอื่นใส่มาได้หมดเลยครับอัศวินอนูบิสมายากลปูเอเลนเนี่ยใส่มาได้หมดเลยอควาโคโรโบเดือนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมที่เหลือใส่มาได้หมดเลยแต่ไม่แนะนำยมทูตเพียงตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับผมที่ผมอยากจะแนะนำก็คือใส่ damage ให้เยอะใส่ combo ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใน Ranger ทั้งหมดสิบตัวนี้นั่นเองนะครับนะเพราะว่าตัวทำเกมหลักก็คือตัว damage แล้วก็ combo นะครับผมแล้วก็ตัวชนเยอะๆเพื่อเอาไปค้ำหน้านะครับเพราะว่า map มันสั้นนั่นเองนะครับผมเวลาลง damage ทีปุ๊บก็เกลี้ยงทั้งแผงเหมือนกันนะครับถ้าสมมติเขารับ damage กันเต็มๆและ combo เนี่ยบอกได้เลยว่าติดได้ดีมากกว่าสัปดาห์อื่นๆที่ไม่ใช่ PVP หมุนเวียนอย่างชัดเจนแน่นอนนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะว่ามันติดดีระดับไหนนั่นเองนะอ่าอย่าเปิดดูนิดนึงแล้วกันนะครับเออคนไหนโน่ผมจำไม่ได้แล้วนะ ไอคนนี้หรือเปล่าใช่ไหมเอ้ไม่ใช่สิต้องเป็นอันที่ผมตีแพ้เนาะอาจจะเปิดให้ดูแล้วกันว่า combo เนี่ยมันติดดีขนาดไหนนี่ขนาดเป็นพันหน่วยที่ไม่ใช่หยุดห้าวินะผมลองจับเวลาดูอ่ะเริ่มจับเลยแล้วกันนะครับผมหนึ่ง สอง สามนะกดนาฬิกาจับเวลาไปเรื่อยแล้วกันเดี๋ยวผมบอกแล้วกันเนาะคอยสังเกตด้านล่างนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนั่นเองนะเวลาผมไปตีเนาะอ่านี่ตีไปสักพักหนึ่งแล้วนะผมเดี๋ยวดูหน้าทางเขาเป็น combo พันหน่วยใช้แค่ชินจังกับฮิมาริติดตัวแรกนะผมนี่ผ่านเวลาไปสิบห้าวินาทีติดตัวแรกแล้วถือว่าเร็วมากและเดี๋ยวดูนะครับผมความถี่ในการติดดูเอานะครับผมไม่พูดเยอะดูนะครับผมนี่ติดทีเดียวห้าตัวไปแล้วนะทีมที่สองครับเหลือสองตัวติดไปอีกแล้วเพิ่มเติมไปอ่ะไม่ต้องปล่อยกันแล้วครับทีเนี้ยผมบอกเลยนะ เจอพันหน่วยรัวแล้วฝั่งเขาใช้ combo ตัดแร่ด้วยผมก็ยับยุยี่ผมติดไปเลยสิบตัวแล้วกันภายในพริบตาเดียวนะครับและผมก็ยอมแพ้ไปเลยเพราะว่าสู้ไม่ไหวนะครับผมอ่าก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสิบห้าวิติดหนึ่งตัวปกติเนี่ยผมจับเวลาแล้วโดยทุกทีเนี่ยจะติด หนึ่งพัน หน่วยตัวแรกก็ต่อเมื่อผ่านไปประมาณ ยี่สิบ วิแล้วแต่นี้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับผมซึ่งทำให้สามารถบอกได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะ combo อยู่ห้าวิหรือ combo หนึ่งพัน หน่วยเนี่ยจะติดได้ดีขึ้นเมื่อ PVP หมุนเวียนมานั่นเองนะผมเป็นการแอบ buff status ของพวก bot อันนี้ถือว่าเป็นข้อหนึ่งผมก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยต้องใส่ทีม combo มาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วทำให้มันติดได้เร็วติดได้ถี่มันถึงจะน่ากลัวนั่นเองสำหรับทีมของเราเนาะส่วนตัวชนกับตัว damage ล่ะใส่มาทำไมก็อย่างที่บอกไปนะผมตัวชนเนี่ยใส่มาเยอะเพื่อให้มันกินพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ต้องใส่ปล่อยตัวไวด้วยนะครับเพราะเหตุอะไรนะครับผมเดี๋ยวเปิดโชว์กันนิดนึงละกันอ่าทีมไหนดีทีมนี้ละกันเนาะอ่าเขามาตีผมนะอ่าลองดูนิดนึงละกันเดี๋ยวคอยสังเกต ranger ฝั่งทีมผมที่เป็นทีมตั้งรับนะครับผมนะอ่ามันจะมีอยู่บางจุดนะผมที่ ranger ฝั่งผมเนี่ยไปกองอยู่ในลำแสงค่อนข้างที่จะนานมากและคอยสังเกตผมลำแสงที่มัน nerf อัตราการใช้ skill ไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะดูในกองนี้ผมที่เป็นตัวชนหลักๆของผมเยอะๆบึ้มบึ้มบัมบัมเนี่ยไม่ว่าจะปู่หรืออนุวิทย์เนี่ยเวลายืนอยู่ในลำแสงปุ๊บเนี่ยลองสังเกตดูนะครับว่าโลงศพเนี่ยไม่มีมาเลยนะผมยืนกันเป็นสิบตัวอัญเชิญมาแค่สองโลงนะหรือแม้แต่ปู่ก็ตามเนี่ย skill buff รูปร่มเนี่ยไม่ buff เลยนะครับผมเวลาอยู่ในลำแสงนี้นะครับถือว่าโอ้โห nerf เรื่องอัตราการใช้ skill ไปค่อนข้างที่จะรุนแรงมากครับสำหรับเสาลำแสงนี้ทำให้ ranger เราเนี่ยไม่ค่อยออก skill เลยและปกติพื้นฐานผมเกียร์ผมไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill อยู่แล้วทำให้ตัวพวกนี้เนี่ยยิ่งออก skill น้อยลงไปอีกนะครับโอ้โหคือแบบรุนแรงจัดๆนะผมสำหรับใครที่ใส่อัตราใช้ skill เนี่ยคิดว่าก็มีผลอยู่เช่นเดียวกันน่าจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ยังพอที่จะเห็นการออก skill บ้างนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือไม่เห็นเลยนะถ้าไม่ได้แบบว่าติดจาก buff หน้าป้อมคือไม่เห็นอีกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดคู่อื่นให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะลองดูคู่นี้แล้วกันว่าเฮ้ยถ้า buff หน้าป้อมเนี่ยยังมีอยู่นะเพราะว่าของผมเนี่ยเสามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตำแหน่ง buff หน้าป้อมจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมมันก็เลยยังยังมีปู buff อะไรเนี่ย buff เรื่อยๆตามปกตินะผมนะ buff หน้าป้อมตามปกติเนาะยังไม่ได้เข้าสู่ลำแสงแต่ถ้ายืนอยู่ในลำแสงแช่นานๆเดี๋ยวบอกได้เลยว่าโอ้โหยืนกันเป็นสิบออก skill แค่หนึ่งถึงสองตัวคือออกแย่มากๆครับผมทำให้โอกาสในการแพ้ของเรามันสูงมากขึ้นนะผมผมก็เลยจำเป็นต้องบอกว่าเฮ้ยตัวชนเนี่ยจำเป็นต้องปล่อยออกมาเยอะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะเพราะว่ามันอย่างน้อยมันต้องมีสักตัวนึงแหละที่มันปล่อย skill ได้โดยที่แบบหนึ่งในสิบตัวนะครับผมคือโอกาสมันก็น้อยมากๆแต่ก็อย่างน้อยมันช่วยได้นะครับผมหรือใครอยากจะไปเปลี่ยนเป็นอาจารย์การใช้ skill ก็แล้วแต่คนไปแต่ผมแนะนำว่าเน้นปล่อยตัวเยอะๆแล้วก็ตัวชนมาเยอะเพื่อค้ำหน้าพื้นที่ให้เร็วที่สุดเพื่อให้เราหลุดออกจากลำแสงนี้นั่นเองครับผมแล้วก็เอาตัว damage เนี่ยทั้งทีมที่เหลือของเราเนี่ยมาเก็บกวาดนั่นเองผมก็เลยแนะนำให้เอาตัว damage มาเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะถ้าไม่มี damage เดี๋ยวจะฆ่าศัตรูไม่ตายเอานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆเนอะเดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่านั่นเอง มามาถึงก็เอาเลยเหรอตัดแร่หนึ่งตัดแร่สองตัดแร่สามนะครับผมมีอีกไหมพันหน่วยหนึ่งตัดแร่สามและพันหน่วยหนึ่งหยุดห้าไว้อีกสองอะไรวะเนี่ย combo มั่วๆนะแต่ว่าบอกได้เลยสองสามตัวนี้ก็ติดเวอร์วางอลังการสำหรับ พี วี พี หมุนเวียนมาเดี๋ยวลองดูกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูเกมบุกนะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายผมนะครับว่าเฮ้ยมันเล่นยังไงนะเกมบุกเนี่ยมันถึงจะชนะได้เยอะนะผมเมื่อกี้นี้แนะนำเกมตั้งรับหรือว่าทีมที่ใช้ในการเล่นและคราวนี้เดี๋ยวมาแนะนำเรื่อง trick การตีกันบ้างว่าเฮ้ยตียังไงผมกดแช่เลยแล้วกันครับผมนี่แหละนะอะดูไปเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับโอเคกดอมตะมากดสวนไปเมื่อกี้ผมกดพลาดไปนิดนึงนะเออถ้าตานี้แพ้ไม่ต้องแปลกใจไปผมกดพลาดไปนะครับผมอ่าอันนี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเราน่าจะแพ้แน่นอนนะเวลาเราเล่นยื้อสำหรับ พี วี พี หมุนเวียนเนี่ยบอกได้เลยว่าโอกาสแตกสูงมากๆนะครับผมเพราะว่าเราฆ่าศัตรูไม่ทันและโดนศัตรูที่ปล่อยตัวค่อนข้างที่จะโกงสำหรับบอทที่ปรับ rate มาเนี่ยบอกได้เลยแป๊บเดียวแตกแน่นอนครับผมก็จะเป็นออกทรงมาประมาณนี้เองนะเมื่อกี้นี้ถือว่าเป็นตัวอย่างสำหรับความ fail แล้วกันโอเคที่ fail ไปก็ประมาณเมื่อกี้นี้ถือว่าเป็นการเล่นยื้อแล้วแล้วกันนะครับนะมาเดี๋ยวรอบนี้ลองของจริงกันบ้างดีกว่าว่าผมจะไหวหรือเปล่ามาครับผมลองดูทีมนี้เลยแล้วกันนะผมคงไม่ต้องกด auto แล้วมั้งคิดว่าน่าจะไหวนะไปครับผมนี่ครับปล่อยมาเลยนะครับจังหวะนี้แล้วก็กดอีกหนึ่งทีมปล่อยตัวไปโอ้โหนิ้วไม่ค่อยไวกดแช่เลยแล้วกันนะผมตั้งแต่ต้นเกมนี่แหละใจความหลักโอเคเขากดอมตะมาจังหวะนี้ผมกดอมตะสวนคืนทันทีนะไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นเหมือนกับใน iPad หรือเปล่านะผมไม่รู้จะได้โชว์ท่านผู้ชมไม่เห็นหรือเปล่านะว่าที่การเล่น พี วี พี เกมบุกมันเป็นยังไงนะครับผมโอเคปล่อยไปกด auto ไปก่อนเลยนะครับผมช็อตนี้นะ go go ครับ go go คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะผมนี่ครับทีมผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะรอบนี้แล้วก็เหมือนจะได้ชัยชนะอย่างแน่นอนแล้วนั่นเองครับทรงนี้นะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เริ่มจับจุดอะไรได้หรือเปล่าผมที่ผมเล่นนะอ่าเมื่อกี้แบบ fail อันนี้แบบ success นะครับผมว่ามันต่างกันอย่างไรนะอ่าไปครับไปไปนะครับผมเดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวอธิบายกันนะครับผมว่าผมเล่นอย่างไรถึงจะ success หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแต่แนะนำว่าถ้าเล่นอยาก success จริงๆอยากชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยเล่นในมือถือหรือ iPad นะครับผมถ้าเล่นในคอมเนี่ยมันจะกดยากมากๆและกด auto เนี่ยโอกาสชนะจะ drop ลงมากเพราะมันมัวแต่ไปอัพแร่คริสตัลขวาล่างนั่นเองนะครับนะอ่าเมื่อกี้นี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่ารอบแรกเนี่ยเวลาเล่นนะครับผมผมจะเล่นเนี่ยกดกดไปตามปกติใช่ไหมปล่อยตัวแล้วก็กด auto คูณสองอะไรเลยใช่ไหมครับผมและจากนั้นเนี่ยดูนะครับตัว item ผมเนี่ย reset เรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมไม่ได้กดเลยนะครับโดนศัตรูยำกระทืบมาแล้วผมถึงจะใช้ item สวนไป นะครับผมถือว่าเป็นการใช้ก่อนด้วยนะแล้วก็ฆ่าศัตรูได้นิดเดียวเท่านั้นเองนะแล้วผมต้องรีบกดอมตะเพื่อยื้อไว้เพราะเขากดอมตะเหมือนกันถึงเราจะใช้เทพมากกว่าแต่ไม่มีปัญหาผมใช้ได้ใช้ไปก่อนนะแต่เราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันสู้ไม่ได้แล้วก็พ่ายแพ้ไปในตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับผมอ่าเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าผมใช้ไอเทมน้ำแข็งค่อนข้างที่จะช้ามากโอกาสแพ้มันก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเองเนาะอ่าประมาณนี้สำหรับรอบแรกที่มัน fail ถัดมาครับผมอีกหนึ่งรอบในรอบแบบ success นะครับว่าเฮ้ยผมชนะได้อย่างไรนะก็ดูนะผมผมปล่อยตัว Ranger หมดสิบตัวก่อนแล้วพอ cooldown ไอเทมข้างบนหมดปุ๊บผมกดทันทีเลยนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละทีมนะว่าสิบตัวหรือสิบตัวบวกลบนิดหน่อยนะครับผมก็รีบกดไอเทมได้เลยทันทีเนาะเพื่อรีบฆ่าฝ่ายศัตรูในจำนวนจำนวนหนึ่งจำนวนชุดแรกไปก่อนนั่นเองนะเพื่อที่จะทำให้เรามีเวลาสะสมกองกำลังเพิ่มแล้วก็ได้เปรียบเชิงจำนวนนั่นเองนะครับผมอ่าพอเขากดอมตะปุ๊บผมกดอมตะสวนทันทีเลยเช่นเดียวกันไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องสนใจเลยครับว่าเฮ้ยเราจะเสียเทพไปก่อนเขามันเล่นยื้อไม่ได้ครับผมสำหรับเศษ พี วี พี หมุนเวียนในรอบนี้นะครับมาถึงเราต้องกำจัดทีมฝั่งตรงข้ามให้ได้ลดลงมากที่สุดก่อนนั่นเองนะครับนะอ่าแล้วช่วงจังหวะที่เรากดแช่ในจังหวะแรกเนี่ยเราต้องรีบหันมาปล่อย Ranger ที่ทำ damage ให้กับฝั่งเรานั่นเองนะผมเพื่อให้ฝั่งศัตรูที่โดนน้ำแข็งเนี่ยตายหรือว่าเพิ่งออกจากน้ำแข็งปุ๊บเนี่ยตายทันทีก่อนที่จะได้รับ buff หรือปล่อยตัวอะไรมาเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะผมเพื่อกำจัดจำนวนศัตรูให้ลดลงได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับผมนี่คือหลักการหรือเทคนิคในการเล่นเกมบุกเพื่อที่จะชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผมแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในคอมเนี่ยผมไม่รับประกันนะผมว่าทุกคนจะเล่นชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ยเมาส์เรากดไม่ทันผมถึงสิบตัวเนี่ยเราเลื่อนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกดเนี่ยยังเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันปล่อยตัวไม่ทันจริงเมาส์ผมกดไปไม่ทันโน่นหรือบางคนเนี่ยตั้งปุ่มบางทีกดแล้วมันไม่ปล่อยก็มีนะผมเหมือนมันกดไม่ติดกดไม่โดนอะไรประมาณนั้นนะครับผมใช่แล้วเล่นในคอมผมไม่ค่อยรับประกันเท่าไหร่แต่ถ้าเล่นในมือถือเนี่ยค่อนข้างที่จะรับประกันว่าใช้เทคนิคนี้น่าจะชนะได้ทุกทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองยกเว้นเสียแต่ว่าเราไปเจอทีมที่แบบว่าเขาเกียร์ดุดันไม่เกรงใจใครคนละชั้นกับเราอยู่แล้วนะครับผมอันนั้นก็ยังไงก็แพ้เอาที่แบบว่าเราควรจะต้องชนะแต่ว่ามันดันแพ้อะไรประมาณนี้หรือว่าเสมอทางกันหรือว่าเขาเก่งกว่าเรานิดนึงอะไรเงี้ยเรายังมีสิทธิชนะด้วย trick trick นี้ใน พี วี พี หมุนเวียนรอบนี้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวลองดูกันหน่อยหน่อยว่ามือผมจะไหวหรือเปล่าสำหรับ พี วี พี หมุนเวียนโดยใช้คอมเล่นนะ มาเจอตึงหน่อยผมก็ไม่ค่อยซีเรียสนะแต่ตึงมากไปผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับโอเครีนิดนึงเพราะว่าทีมนี้ damage ค่อนข้างจะหนักนะครับเจอแต่ของตึงอะทุกคนของตึงๆเลยลองดูแล้วกันมาลองดูครับถ้าไม่ไหวก็ตามสะดวกตามสภาพนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ที่มือผมด้วยนะว่ามันจะไหวจริงหรือเปล่านะครับโอเค ปล่อยไปกดแช่เลยแล้วกันครับผมปล่อยครบสิบตัวแล้วรีบปล่อย damage ออกมาเสริมครับเบลล็อกโยนไปเออนั่นแหละเนี่ยเมกูมินเบลล็อกอะไรอย่างงี้นะครับผมได้หมดเลยนะแล้วเขาก็จะเกลี้ยงไปประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วผมกด auto เลยแล้วกันนะจังหวะนี้ จริงๆยมทูตเนี่ยบอกตามตรงว่าที่ผมใช้เนี่ยมีสาเหตุสาเหตุเดียวเลยครับผมจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้ buff หน้าป้อมครับไม่มี skill buff หน้าป้อมแต่อย่างใดทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะกินพื้นที่ต้นเกมได้ดีมากครับผมตั้งแต่ตอนเปิดเกมเลยผมจะปล่อยยมทูตเป็นตัวแรกๆเลยนะผมเพื่อวิ่งมากินที่เกินครึ่ง map ผมมันจะทำให้เราได้เปรียบเชิงพื้นที่ค่อนข้างมากครับผมแล้วก็การใช้เทพน้ำแข็งลงต่อเนี่ยศัตรูมันจะกองอยู่ใกล้ๆกันครับผมพอตัว damage เราลงปุ๊บมันก็จะแทบโดนทุกตัวเลยนั่นเองครับโอกาสชนะเราก็จะพุ่งปรี๊ดทันทีโอกาสชนะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะก็ทรงออกมาจะประมาณนี้สำหรับเทคนิคในการเล่นน้องลองไปปรับใช้กันได้นะครับพอเขาแช่ตอนนี้มันหมดแล้วครับผมเราก็กด Meteor ช่วยหรืออะไรต่างๆช่วยแต่ผมแนะนำว่าพายุเก็บไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย bot จะ trigger ทันทีเลยครับว่าเฮ้ยเรากดพายุนะเขาก็จะกดสวนกลับมาเหมือนกันทำให้มีโอกาสที่เขาจะพลิกเกมกลับมาชนะได้เหมือนกันนะระวังจุดนี้ให้ดีๆแล้วกันสำหรับการกดพายุเนาะแนะนำว่าถ้าเขากดแช่มาภายหลังที่ item เราใช้ก่อนล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยกด Meteor สวนไปเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ทีมศัตรูเนี่ยเหลือจำนวนค่อนข้างที่จะน้อยมากแล้วนั่นเองนะครับนะฉะนั้นแล้วน้ำแข็งมันก็จะไม่ค่อยมีผลกับทีมเราเท่าไหร่นะครับผมโอเคอีกสักหนึ่งทีมแล้วกันก่อนจากกันไปนะก็โชว์กันไปแล้วครับผมว่าชนะกันรัวๆได้อยู่นะโอเคทีมนี้ก็แอบตึงๆอยู่นี่แต่ก็เกียร์ไม่ได้สุดจ๋าเราน่าจะไหวอยู่นะมันควรจะชนะละกันสำหรับทีมนี้นะครับผมสำหรับผมเนาะ มาปล่อยไปก่อนเลยครับผมจังหวะนี้เหมือนเดิมครับเราเล่นเหมือนเดิมเนาะมากดแช่ก่อนเลยแล้วกันอุ๊ยโอ้โหเฮ้ยมาผิดครับมาผิดรอบนี้ มาแปลกๆครับผมสำหรับตัวของบอทนะครับผมมาแบบเล่นแปลกๆนะรอบนี้แต่ว่าเราก็ชนะอยู่ดีครับผมเพราะว่า item เราเหนือกว่าเขาซัดหมด max มาก่อนเลยนะผมอย่างกับอ่านเกมออกว่าเราจะกด item โอ้โห bot มันชิงกด item ก่อนแต่ว่ามันซัดหมด max เลยสามอย่างครับผมเราก็เลยได้เปรียบทันทีนะเออมันจะมีบางช็อตผมที่จังหวะเจอแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับใช้ไม่ต้องตื่นตกใจไปใช้ item ตามลำดับนะครับผมให้เป็นระบบระเบียบฉะนั้นเราก็ชนะได้อยู่ดีนั่นเองนะครับผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะอ่ะก็ตามทรงประมาณนี้เมื่อกี้นี้ที่ bot รีบใช้น่าจะเป็นเพราะว่าเบายมทูตผมกินพื้นที่เร็วเกินไปชิดหน้าป้อมเกินไป bot มันเห็นว่าเฮ้ยมันใกล้เกินไปแล้วต้องพัดออกมันก็เลยพัดแช่อมตะอะไรกดเกลี้ยงเลยนั่นเองนะก็กดอมตะเพราะว่าผมกดแช่ไปนั่นเองนะผมจริงๆแล้วเขาจะไม่กดอมตะเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผมลองสังเกตกันดูแล้วกันนะครับนะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ก็ชนะกันรัวๆเลยก็ลองไปปรับใช้กันได้เนาะสำหรับ trick ทั้งหมดนี้เนาะโดยบทสรุปนะครับผมผมแนะนำว่าให้ใช้ Ranger สายพลังเยอะๆนะครับผมแล้วก็ปล่อยตัวเร็วแล้วที่เหลือเนี่ยเน้นตัว combo มาเยอะผมไม่ว่าจะหยุดห้าวิหรือ หนึ่งพัน หน่วยก็ตามแต่นะครับแล้วก็เอาตัว damage มาเยอะๆด้วยเพื่อให้เกมบุกของเราเนี่ยเป็นไปตามที่ผมวาง trick สอนเทคนิคเอาไว้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ตัวที่ไม่แนะนำครับเบายมทูตนะครับผมไม่ค่อยแนะนำในการใส่ทีมสักเท่าไหร่แล้วก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับลืมบอกไปเลยตอนต้นคลิปนะผมก็คือตัวของสล็อตนะครับผมหรือเห็ดพิษเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับการนำมา stun ใน PVP หมุนเวียนนะผมเพราะว่าพื้นที่แบบมันเล็กการที่ เราจะ stun ได้เนี่ยมันต้องมีที่ให้มันยืนก่อนนะผมถ้าไม่ได้ยืนเนี่ยปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามตุ้มตุ้มตุ้มมานะผมก็ยืนไม่อยู่กันสำหรับสล็อตเนาะก็หายเกลี้ยงและไม่ได้ stun ผมทำให้การ stun ฝั่งเราเนี่ยไม่มีผลและตัวมันก็ไร้ประโยชน์เลยทันทีผมสำหรับตัว stun ที่ผมแนะนำที่สุดนะตอนนี้ก็จะมีแค่เมงวินนะผมสำหรับตัวประจำเดือนนี้เนาะแล้วก็ตัวซาลี่พิชเชอร์หนึ่งตัวผมถือว่าเหมาะกับด่านที่ map สั้นมากนะผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยออก skill ค่อนข้างที่จะเร็วนะแล้วก็ตัวมันแม่นยำสูงมากประมาณนึงเลยนะผมนะออกมาปุ๊บยิงปั๊บ stun knockback อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะผมถือว่าติดได้ดีมากๆสำหรับ PVP หมุนเวียนนะผมถ้าจะใช้นะครับสำหรับการ stun หรือกระเด็น หรือใครจะใส่บากิโดเรนอนอะไรอย่างงี้ก็ได้เขาถือว่าติดค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะแต่ไม่แนะนำสล็อตหรือว่าตัวเห็ดพิษที่ยืนไกลนะผมพวกตัวยืนไกล stun เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับ PVP map สั้นหมุนเวียนในรอบนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าตายค่อนข้างที่จะง่ายนะผมไม่ค่อยได้ออก skill ช่วยทีมสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย